สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เช้านี้ในตัวเมืองอุบลราชธานีครับอาบน้ำ เรียบร้อยนะครับ เข้าสิ เดินทาง กันแล้วนะครับพี่น้องปลายทางของเฮามื้อนี้คือ บ้านแพง ครับ แต่ว่าเช้านี้ผมสิพาพี่น้องมาแวะ สถานที่อีกสถานที่หนึ่ง นะครับในตัวเมืองอุบลที่หลายๆคนอาจจะรู้จัก นะครับ ไปเบิ่งกันว่าเป็นหม่องใดขับรถจะเข้าก่อน ตอนนี้เก็บของมาจากหม้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คเอาท์เรียบร้อย กำลังเดินทางเตรียมตัวเดินทางแล้วพี่น้องไป ขึ้นรถบักน้ำเงินคือเก่า ลูกชายคนเดิมไปเฮา ขับรถก่อนครับ ไปเบิ่งกันว่ามันเป็นหม่องใด ไปเลย ครับพี่น้องเฮามาฮอดแล้วครับพี่น้องสถานที่นั่นก็คือ วัดพระธาตุหนองบัวครับพี่น้องครับ อยู่ในเมืองอุบลราชธานีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาแวะก่อนเฮาสิเดินทาง มากราบสักการะพระธาตุหนองบัวก่อนนะครับก่อนเฮาสิเดินทางกลับ บ้านแพง พาพี่น้อง เฮ็ดบุญสักก่อนเห็นว่าก็ได้ แต่เช้าจั่งซี้มันต้องทำบุญ พี่น้องสิพาพี่น้องไปชมความ งดงามของ องค์ พระธาตุหนองบัวเนาะ มาเด้อครับเด้อ
คิดว่ามะนาวแต่ก็บอกเป็นห่วงทำไมมะนาวไม่เป็นห่วงครีมฉันเลยเอ้าไม่ได้เป็นห่วงมะนาวเป็นห่วงมะนาวมัน ไม่รู้ตอนไหนเมื่อวาน
โอ้ พระธาตุหนองบัวครับพี่น้องเข้าไป พี่น้องพ่อๆแม่ๆเพิ่นมา หยังเกาะ เพิ่นมาแต่เช้าๆเดี๋ยวนี้ก็สวยแล้วล่ะแต่มันครึ้มซื่อครับ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ Please take off your shoes ดอกไม้เดี๋ยวผมต้องไปเอาดอกไม้ก่อนบ่ อ๋อผมต้องไปเอาดอกไม้ก่อนพี่น้อง ย้านแต่บ่ได้ถ่ายแป๊บนึง เดี๋ยวขอไปบูชาดอกไม้ก่อน บรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้องบ่มีแดดครับแต่ว่า ครึ้ม โอ้ย อุ่น
บ่มีมัคคุเทศก์เว้านำได้วิดีโอไปนำนะ
บรรยากาศ อยู่นี่ครับ มันมีหม่องบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนเข้า นะครับ แต่ว่าผมย่างเข้าไปก่อนว่าครับ คุณ
นี่อยู่จ้ะ ธรรมดาลง2 โมง
เป็นบุญก่อนพี่น้องครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ
ลงสองโมงธรรมดา
เออหนูมีแม่แม่บ่ต้องแม่ ลืมบ่มีใบ
ธูปสามเทียนหนึ่ง ครับดอกไม้แม่นบ่แม่ โอเค ได้แล้วครับพี่น้อง ไปเราพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มีองค์พระธาตุใหญ่แล้วก็องค์พระธาตุน้อยอ้อมเป็นสี่ทิศนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเวียนขวา นะครับ แล้วก็สวดอิติปิโสไปนำพร้อม นี่ครับพี่น้อง เอ้ยเนาะ ขออนุญาตด้วยครับเด้อจักคราว กาสังวริธานิ ภันเต สังฆัง อปริธรรมะ ปะเม ภันเต ขอจะมา ปุญญังไมหัง ภาตัพพัง สาธุสาธุ สาธุ แล้วก็มา นี่ครับ เดี๋ยวเราสิ โอเคครับพี่น้องครับ หลังจากว่าหั้นเรา วนขวาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้าไปทางในนะครับ ในตัว มหาเจดีย์นะครับ พระธาตุหนองบัวนะครับ กรุณาแต่งกายให้สุภาพแล้วก็ ถอดหมวกด้วยนะครับ เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็มีหม้องให้เฮ็ดบุญนะครับ สี่ทิศเลยนะครับ มีพระพุทธรูปเสี่ยงทายแล้วก็หม้องให้เฮ็ดบุญครับ ทางเทิง สี่ทิศก็สิมีหม้องให้เฮ็ดบุญคือกันนะครับ
แม่แอดไปไหนอ่ะ ที่จะออกไปแล้วก็ ยายกินรองเท้าแล้วอยู่ตรงโน้น แอลเขานี่อยู่
ศิลปะของพระพุทธรูปนะสิออกไปทางจีน จีนไปออกไปทางทิเบตไปจั่งซั้นนะครับ นี่ครับบรรยากาศทางในนะครับพี่น้องครับ
เอาดิไปนั่ง นั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ครับพี่ นี่ครับ พระธาตุ อยู่ข้างในอีกนะครับ พระธาตุซ้อนพระธาตุนะ บรรยากาศ ครึ้มครับเช้านี้ สบายใจครับพี่น้องเฮ็ดบุญก่อนออกเดินทางครับ พี่น้องคันพี่น้องสิได้มานะครับ อยากมา หรือว่า โอ้ อันนี้ทศชาติครับพี่น้อง นี่ พระชาติแรกครับ พระเตมีใบครับ พระชนกครับพี่น้อง ไล่ไปเลยครับ ไล่ไปเลยพี่น้อง ภูริทัต นี่แล้วพระวิทูล พระชาติสุดท้ายนี่ครับพี่น้อง พระเวสสันดร 10 ทศชาติชาดกก่อนที่สินะครับ มาประสูติเป็นในพระชาติสุดท้ายก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งยืนหม้องนี้นี่คือแหงนคอจนสุดพู้นเดะ งดงามครับ ทางพู้นมีองค์ปู่องค์ย่านะครับ เดี๋ยวสิได้พาพี่น้องไปเบิ่งทางพู้นก่อน อ่ะพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งดีกว่า เบิ่งบรรยากาศรอบๆของ จะมีต้นเทียนนะครับ ต้นเทียนของเพิ่นในแต่ละปี เพราะว่าพระธาตุหนองบัวพี่น้อง ผมก็ให้พี่น้อง เคยพาพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับว่า เมื่อคืนน่ะต้นเทียนนะครับ เป็นจั่งใด
แล้วบอกว่าบ่นว่าได้ที่เดียว
มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆของวัดพระธาตุหนองบัว ทางนี้สิเป็นโรงเก็บต้นเทียนเพิ่นนะ ทางนี้สิเป็นโรงหล่อเทียนนะครับ ผมเคยมาครับหลายปีก่อน มาล่าสุดตอน ม.6 ครับ <laughs> โดนบ่ล่ะ ประมาณ 18 <laughs> นี่ครับ นี่เป็นต้นเทียนขนาดเล็ก ขนาดใหญ่เพิ่นเอาไปโชว์อยู่อันนี้นะครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นต้นเทียนหรือว่าปั้นเอา เดี๋ยวเบิ่งก่อน ขอดูชัดๆ นะครับ อันนี้น่าสิปั้นเอา ตอนแรกว่าแต่ต้นเทียน อีหลี อ๋อ ปั้นเอา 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 สวยงามครับ บรรยากาศ พี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง สิได้เดินทางต่อนะครับ เพราะมื้อนี้สิได้แวะพาพี่น้องเที่ยวนำ ถ้าเบิ่งว่าสถานที่ต่อไปผมสิพาพี่น้องไปไสนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่น้อง เอาบุญนำกันเช้านี้นะฮะ